สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องน้อง hacipupu ในชุดของ Adventure in the Woods ซึ่งตัวน้อง hacipupu จะไปผจญภัยอยู่ในโลกแห่งป่านะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหน้ากล่องเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากหน้ากล่องก็จะมาธีมสีเขียว เขียนชื่อชุดว่า hacipupu Adventure in the Woods ตัวคำว่า hacipupu เนี่ยเขาก็มีความสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวน้องก็จะยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็แวดล้อมไปด้วยภายในป่านั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ เผยให้เห็นถึง สิบสอง Character Design พร้อมกับ Secret อีกหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นพวก Product Spec อันนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ hacipupu อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่ง เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เอาละครับ เมื่อแกะกล่องเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จะเป็นด้านใน ซึ่งในหนึ่งกล่องสุ่มใหญ่จะประกอบไปด้วย สิบสอง กล่องสุ่มย่อย เอาละเรามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากล่องของ hacipupu Adventure in the Woods แม้กระทั่งตัวกล่องเล็กเนี่ยคำว่า hacipupu ตรงนี้ก็จะมีความสะท้อนแสงเป็นสีรุ้งๆแบบนี้นะครับ จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart hacipupu ตัวน้องก็จะยืนอยู่ตรงกลางกล่องแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นพวก Product Spec กับโฮโลแกรมไว้ตรวจสอบนะครับว่าเป็นของแท้หรือของปลอม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart hacipupu อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่จะเผยถึง สิบสอง Character Design ด้านบนจะเขียนคำว่า hacipupu นะครับ Pop Mart Cross กับ hacipupu แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านล่าง เอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องแรกกัน กล่องที่หนึ่งหนัก หนึ่งร้อยหนึ่ง กรัม อันนี้จะเป็นตัวซองด้านในนะครับ ก็จะเป็นลายของน้อง hacipupu ค่อนข้างน่ารักเลย ก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart hacipupu แล้วก็จะมีเขียนคำว่า hacipupu อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง เอาละ ออกมาเป็นชุเวฟ อันนี้ก็จะเป็นน้อง hacipupu กลายเป็นเต่าทองไปซะแล้ว เอาละ เรามาดูตัวน้องกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องครับ นี่น้องก็จะเหลไปทางขวา แล้วก็ใส่ชุดเป็นเต่าทองอยู่ อันนี้ก็จะมีเหมือนสายห้อยด้วยนะครับ เหมือนสายแบบสายผูกเชือกอะไรประมาณนี้ อันนี้จะเป็นด้านหน้าครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนี่ก็จะเห็นเป็นปีกน้องเต่าทอง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างครับ น้องมีอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้น ก็จะเป็นฐานยืนแบบนี้ให้น้องยืนบนฐานได้ ค่อนข้างน่ารักเลยสำหรับน้อง hacipupu ในเวอร์ชั่นของเต่าทอง อันนี้จะเป็นการ์ด confirm ด้านหลังจะเขียนคำว่า hacipupu Adventure in the Woods มีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ hacipupu อันนี้เป็นการ์ด confirm ครับ Ladybug กล่องที่สองหนัก หนึ่งร้อยแปด กรัม ออกมาเป็น อู้ อันนี้เป็นน้อง hacipupu เหมือนอยู่ในร่างของแรคคูน อันนี้ก็ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยครับ เอาละ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องนะครับ นี่ตรงหมวกก็จะเป็นคล้ายๆหน้าตาของแรคคูนเลย อันนี้จะเป็นด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างของน้องครับ น้องมีอุปกรณ์เสริม สาม ชิ้น ตัวอุปกรณ์เสริมของน้องก็จะเป็นฐานแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะมีฐานให้กับตัวเล็กกับตัวใหญ่ เรามาดูตัวเล็กก่อน อันนี้ก็จะเป็นน้องแรคคูนตัวจิ๋ว นี่เขาค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียว ใต้ฐานก็จะมีโลโก้ของตัว hacipupu กับ Pop Mart ด้วย ท่าที่เขากำลังทำจะเป็นท่าประมาณนี้ จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับ ถ้าใครเคยดูดราก้อนบอลเนี่ย เขาเหมือนจะทำท่าฟิวชั่นระหว่างโงกุนกับเบจิต้า นี่ คล้ายๆท่านี้กันเลยนะครับ เอาละ แต่ว่าตัว hacipupu ตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องฐานนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น defect จากโรงงานหรือเปล่า คือระยะมันไม่สามารถที่จะแบบดันหรือว่าเสียบเข้าไปให้มันติดเข้าไปที่ฐานได้ น้องก็เลยต้องแบบยืนเขย่งแบบนี้ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm Little Raccoon กล่องที่สามหนัก หนึ่งร้อยสาม กรัม ออกมาเป็น น้อง โอ้ย นี่ตรงกับตัวหน้ากล่องเลย นี่เป็นน้อง hacipupu นะครับ เหมือนจะใส่ชุดเป็นใบไม้ประมาณนี้ เอาละ เรามาลองดูตัวน้องกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านหลัง เอ้ย ด้านหลังหมวกเขาดูคล้ายๆเหมือน คล้ายๆเหมือนรูปดาวเลย ข้าง อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง เอ่อ ตัวหมวกกับตัว เขาเรียกอะไรนะ ใบไม้ใช่ไหม ที่คลุมไว้ตรงเนี้ย มันเหมือนจะสะท้อนแสงได้นิดหน่อยนะครับ มันจะมีความเงาเงานิดนึง นี่ถ้าจะ ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันจะไม่ใช่เหมือนวัสดุธรรมดาสิ มันดูสะท้อนแสงนิดๆนะ นี่ เฮ้ย เพิ่งเห็น ตรงเท้านี่เขามีลายด้วยนะ น้องมีอุปกรณ์เสริมสองชิ้น เมื่อติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ คือก็จะมีฐานให้น้องยืน แล้วก็จะมีถือตัวโคมไฟ ซึ่งคล้ายๆเหมือนเอากิ่งไม้มาทำเป็นโคมไฟ น่ารักมากๆเลยนะเนี่ย สำหรับน้อง hacipupu เวอร์ชันนี้ อันนี้คือการ์ด confirm ครับ Adventurer กล่องที่สี่หนัก หนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ออกมาเป็นชเวฟ โอ้ย hacipupu กลายเป็นเห็ดไปซะแล้ว นี่ น่ารักมากๆ เอาละ ตัวน้องก็จะมีตรงหมวก ซึ่งหมวกก็จะเป็นเห็ด แล้วก็ใส่รองเท้าสีแดง เหมือนกำลังสะพายเป้อะไรสักอย่างด้วย อ่า อันนี้จะเป็นด้านหน้าของน้อง ด้านข้าง ด้านหลัง นี่ ด้านหลังก็จะมีตัวน้องเล็กๆอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตัวผิวสัมผัสของเห็ดตรงนี้มันจะเงาเงาลื่นๆด้วยนะ นี่ ถือว่าทำวัสดุได้ดีทีเดียว น้องมีอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้น ติดไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมากๆสำหรับน้อง hacipupu เห็ด อันนี้จะเป็นการ์ด confirm mushroom กล่องที่ห้าหนัก เก้าสิบสี่ กรัม ออกมาเป็น เฮ้ย น้องเหมือนเอลเลยอ่ะ น่ารักมากๆสำหรับ hacipupu ที่แบบกำลังนั่งอยู่กับพื้นแบบนี้ เอาละ มาดูตัวน้องกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องใส่หมวกสีเขียว ใส่ชุดเอี้ยมสีเขียว น่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังนี้ผูกโบเป็นคล้ายๆปีกผีเสื้อเลยนะ แล้วก็จะมีดอกไม้อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง มันลื่นนะเนี่ย ตรงเนี้ย วัส เอ่อ ตรงวัสดุแถวนี้มันก็เงาเงาลื่นๆพอสมควร เมื่อกี้ก็เกือบหลุดมือเหมือนกัน อันนี้จะเป็นการ์ด confirm เกมลิน กล่องที่หกหนัก แปดสิบแปด กรัม ออกมาเป็น โอ้ อันนี้จะเป็นตัวน้อง hacipupu นะครับ นี่ เอาละ เรามาดูตัวน้อง hacipupu กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องกำลังใส่ชุดสีขาวๆ บนหัวก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีดอกไม้เนี่ยงอกออกมาจะเป็นต้น ก็มีใบแล้วก็มีดอก ตัวดอกเนี่ยตอนที่แกะถุงเนี่ยเหมือนดอกมันจะหลุดออกมา ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วประกอบประกอบเข้าไปได้ หรือว่ามันหลุดเพราะว่ามันเป็น defect จริงๆ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหน้าของน้อง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้น การติดอุปกรณ์เสริมตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นตัวตอตอไม้ก็จะต้องถอดหัวของน้องออกมาก่อน เสียบเข้าไปคล้ายๆเหมือนเป็นเสื้อผ้า ตัวตอไม้ก็จะมีหน้าด้วยนะ นี่มีตา มีจมูก แล้วก็เหมือนเอามือกำลังถือเมล็ดพันธุ์ยังไงก็ไม่รู้ ก็ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวสำหรับ hacipupu ที่เป็นตัวต้นไม้ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm Little Tree กล่องที่เจ็ดหนัก เก้าสิบแปด กรัม ออกมาเป็น โอ้โห อันนี้เป็นน้อง hacipupu เหมือนเป็นผีเลยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องเมื่อเราถอดถุงสีขาวๆเมื่อกี้ออกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะดึงน้องออกมาได้ เอาละ เรามาดูตัวน้องกันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นน้อง hacipupu ที่อยู่ข้างในตัวผ้าคลุมสีขาวอันนี้ เอาละ ก็ใส่เสื้อสีฟ้านะครับ ตรงนี้ลายเสื้อก็จะเป็นตัวผีด้วย อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง เอ๊ะ มีอะไรด้วยเนี่ย เขียนคำว่า hacipupu อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวผี ก็จะเป็นเหมือนผ้าคลุมธรรมดาแบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีโลโก้ของ hacipupu กับ Pop Mart เมื่อเอามาประกอบรวมกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ น้องก็จะทำเฮ้หลอกหลอนอยู่แบบนี้นะครับ น่ารักมาก อันนี้จะเป็นการ confirm Little Ghost กล่องที่แปดหนัก เก้าสิบสี่ กรัม ออกมาเป็น โอ้โหนี่น้องเป็นเหมือน เอลฟ์เหรอ คือตัวน้องเขาก็จะมีหนวดแบบนี้ด้วยอ่ะ น่ารักมาก เอาละน้องก็ทำหลับตาพริ้มเลยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้คล้ายๆเหมือนกับเป็นดวงดาวยังไงก็ไม่รู้ อันนี้เป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังเขามีปีกด้วยอ่ะ ใสๆ แล้วก็บนหัวนี่มองชัดเลยนะว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนดวงดาวจริงๆ อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริมสุดอลังการหนึ่งชิ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวฐาน ฐานคล้ายๆเหมือนดอกบัวหรือดอกไม้ที่กำลังบาน เหมือนบานอยู่ใน ในอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ในบริเวณน้ำเนี่ย อันนี้มันจะคล้ายๆน้ำเลยนะ แล้วก็นี่เอาน้องไปวางแบบนี้ โอ้โห น่ารักมากๆเลยอะ แต่รู้สึกว่าน้องตัวนี้จะมีความลับพิเศษนะ สำหรับความลับของน้องตัวนี้ก็คือ บริเวณหัวของน้องเขาจะสามารถเรืองแสงได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองเอาไปเล่นดู พอเวลาปิดไฟปุ๊บ มันก็จะเรืองแสงประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นการ์ด confirm ไฟฟลายที่แท้น้องก็เป็นหิ่งห้อยนี่เอง กล่องที่เก้าหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม ออกมาเป็น ชะเวฟ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้อง hacipupu ที่เหมือนกลายเป็นดอกไม้กินคนไปแล้วนะครับ นี่หน้าตาน้องก็จะขึงขังน่ากลัวนิดนึง แล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็จะใส่เหมือนเป็นชุดดอกไม้นะครับ แล้วก็มีซิปด้วยน่ารักมาก อันนี้จะเป็นด้านหน้าของน้องครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านบน แล้วก็ด้านล่างครับ น้องมีอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้น ติดฐานเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ นี่ น้องน่ากลัวไหมแฮ่อันนี้จะเป็นการ์ด confirm Cannibal Flower กล่องที่สิบหนัก เก้าสิบเก้ากรัม ออกมาเป็นชะเวฟ นี่ น้องหลับตาพริ้มเลยนะครับ น่ารักมากๆสำหรับน้อง hacipupu ซึ่งโทนสีจะออกเป็นประมาณสีน้ำเงินประมาณนี้ เอาละนี่จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง เอ๊ะน้องถือดอกไม้สีฟ้าๆนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้น ติดไปแล้วก็แบบนี้นะครับ นี่ น้องก็ดูกระโปรงพลิ้วเลย ก็จะน่าจะเป็นทรงของตัวดอกไม้ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm Morning Glory กล่องที่สิบเอ็ดหนัก เก้าสิบเอ็ด กรัม ออกมาเป็น โอ้โห น้องเป็นนกฮูก ทำท่าขึงขังด้วยนะ ธีมของนกฮูกของน้องก็จะออกเป็นสีเทาๆ ดำๆ ประมาณนี้ นี่จะเป็นด้านหน้า นี่ น้องเขาถือตัว นาฬิกาสีทองทองแบบนี้ด้วย อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ตรงนี้จะรู้สึกเหมือน สากๆนิดนึงนะครับ texture ตัวนี้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย น้องมีอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้น เมื่อติดฐานไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm อ้าว กล่องที่ สิบสอง หนัก เก้าสิบหก กรัม ซองสุดท้ายไม่ต้องสืบ น่าจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ออกมาเป็น หุย น่ารักมากสำหรับน้องคล้ายๆเหมือนสุนัขจิ้งจอกเลย เอาล่ะเรามาดูตัวน้องกันครับ ตัวน้องเนี่ยตรงผมจะเป็นประมาณสีส้มๆ มีหู แล้วก็ผูกโบสีส้มด้วย น่ารักมากๆ ใส่ชุดเป็นสูทเชียว อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง นี่เห็นหางด้วยนะ ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริม สาม ชิ้น เมื่อติดอุปกรณ์เสริมเรียบร้อยก็โคตรน่ารักเลยครับสำหรับตัวน้อง hacipupu เวอร์ชันนี้ นี่ น้องถือไม้เท้าแล้วก็ถือหมวกด้วย แม่น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นการ์ด confirm Mister Fox เอาละครับ ผมก็รีวิวน้อง hacipupu Adventure in the Woods เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดได้น้องทั้ง สิบสอง ตัวมาตรฐานไม่ได้ลุ้นตัว Secret Rare เลย แล้วก็ตอนที่รีวิวน้อง hacipupu ตัวนี้ ผมได้บอกตรงนี้ผิดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ในตัวก้านถือเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเหมือนแกนตรงนี้ สามารถเอาแกนตรงนี้ไปเสียบเข้ากับ รูของมือของน้อง hacipupu ได้นะครับ น้องเขาก็จะถืออย่างสวยงาม เอาละผมคงต้อง ขอจบการรีวิวน้อง hacipupu เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ